เอาไอ้นั่นน่ะนะเขี่ยเอาด้ามไม้กวาด
เออ
ปลายมันอะปลายมันน่ะที่เรากวาด
ใช่
เอาเว้าอีหลีสิได้บ่
ได้ยัง
เอียน
ได้แน่นอน
มื้อใด
เนี่ยก็ยังว่าเดือน เดือนหน้าจะขึ้นไปบ้าน
อ๋อเดือนหน้าขึ้นขึ้นไป
เออ เดือนนี้ละเดือนนี้ละ
ตรุษจีนนี่
เท่านั้นตัว เดือนนี้ขึ้นบ้าน
อ่ะปกติบ่ได้ขึ้นบ้านบ่
โอ้ยังไม่ได้ขึ้นไปเลย ตั้งแต่อยู่มาแต่ผุนแม่
อืม
จนเจ้าว่าจะปีแล้วตั้งแต่ลูกมันถือบ้านนี่
เฮีย เฮียโทรศัพท์ลุงนั่นน่ะ
อืม
เนาะ
เฮียโทรศัพท์ลุงนั่นน่ะ
เอา เคลียร์ดูดิ ถ้าโอมเคลียร์เป็นเนี่ย
อัดเสียงไว้พวกนั้น
เออ
อัดเสียงพวกจะลั่นน่ะ
อืม
ไม่ธรรมดา
จะไปเปลี่ยนซิมที่ไหนล่ะบ้านจะเอาซิมที่ไหนมาเปลี่ยน
นะ ก็ซิมนี่แหละ
จะลั่นเนี่ยอัดเสียงไว้พวก
โอ้เปลี่ยนกลับใหม่ใช่ไหม นั่งไง มันก็ขึ้นถึงแล้ว
มันเป็นเพราะอะไร
มันเป็นเพราะอะไรลุงก็ยัง
โอ
งงอ้ยู่
ยมันใหญ่โพด เล็ก
มันต้องแบบว่า
อัดเสียงไว้พวกนะ
มันต้องเอาเข็มนะโอม
ๆเออเข็มน้อย
เข็ม
อืม
เข็มแล้วก็แย่เข้าไปล่ะ
แย่
เออ อันไม้นี่มันก็หักเฉยๆ
ๆแยะ
เอามาแต่ไหนเข็ม
นะ
อ๋อเข็มของป้านั่นนะ
เออ
ป้าไหน
ป้ารอยสิบมัน
เออเออ
ไปไปขอดู
ไปเออไปขอเขาดูดิ
ไปขอแล้วก็แย่เลย
มันนี่เห็นไหม
มันบุ
ถ้าโอมาไอโทรมามันก็รูดไม่ได้ เออใช่เปล่ารับไม่ได้ จะมาถาม